ถ้าคุณจะเลือกเลนส์สักตัวหนึ่ง tele ระยะกลางใช้งานได้หลากหลาย ถ่ายภาพ portrait ภาพ close up ภาพ macro ตัวเดียวตัวนี้คือตอบสนองได้ทุกอย่าง ตอนที่เห็นเลนส์ตัวนี้ครั้งแรกนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงความพิเศษอะไรของมันนะครับ แต่เมื่อเข้าไปดูข้อมูลทางเทคนิค ได้เห็น MTF chart ของเลนส์ตัวนี้แล้ว นั่นทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ธรรมดา เมื่อเทียบกับเลนส์ตัว 105 macro ตัวเดิมนะครับ MTF chart ของเลนส์ตัวนี้ สูงมากที่ f 2.8 เนี่ยทั้งเส้นทึบทั้งเส้นประของชาร์ตเนี่ยครับวิ่งระดับ 0.9 ไปจนถึงใกล้ขอบภาพและถึงตกลงนิดหน่อย ความคมชัดที่ขอบภาพเนี่ยมันสูงมากๆสำหรับเลนส์ macro หรือจะบอกได้ว่าสูงมากๆ แม้เมื่อเทียบกับเลนส์ fix ความไวแสงสูงชั้นดีทั้งหลาย ก็รู้สึกว่า Nikon ตั้งใจออกแบบเลนส์ตัวนี้มาเป็นพิเศษจริงๆ โดยใช้ประโยชน์จากการที่มีเมาส์เลนส์ขนาดใหญ่ทำให้สามารถมีความยืดหยุ่นในการออกแบบเลนส์ได้ตามที่ต้องการนะครับ โดยการใช้ชิ้นเลนส์ 16 ชิ้น จัดเป็น 11 กลุ่มนะครับ มีการใช้ชิ้นเลนส์ ED 3 ชิ้น แล้วก็ Aspherical ชิ้นหนึ่ง ชิ้นเลนส์ Aspherical เนี่ย Nikon วางไว้ชิ้นท้ายสุดมีขนาดใหญ่มากนะครับสำหรับเลนส์ macro นะครับไอชิ้นเลนส์ Aspherical ตัวนี้ น่าจะใช้เพื่อการ correct ความคลาดต่างๆนะครับทำให้แสงที่รวมมาจากด้านหน้าเนี่ยตกบนเซ็นเซอร์เนี่ยสม่ำเสมอตั้งแต่กลางจนถึงขอบ และก็ correct เรื่องความคลาดต่างๆเนี่ยให้มันไปได้ดีจนถึงขอบภาพ การออกแบบระบบ optic เนี่ยนอกจากจะใช้ชิ้นเลนส์พิเศษแล้วก็ยังมีการเคลือบผิวเลนส์อย่างเป็นพิเศษนะครับทั้งนาโนคริสตัลและ ANEO เพื่อให้มันสามารถลดแสงฟุ้งและแสง flare ได้ดีกว่าเดิม นี่คือการออกแบบที่เป็นพิเศษจริงๆของเลนส์รุ่นนี้นะครับโครงสร้างภายนอกจะเห็นว่าตัวเลนส์เนี่ยไม่เล็กนะครับขนาดก็เท่าๆเดิมนี่แหละครับแต่ว่าถ้าจับดูแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันเบา น้ำหนักก็เพียง 630 กรัมนะครับทีนี้ด้วยการออกแบบโดยการใช้วัสดุทั้งโพลีคาร์บอเนตทั้งอลูมิเนียมอลลอยนะครับแล้วก็ใช้มอเตอร์ที่เป็น stepping motor 2 ชุดที่มีน้ำหนักเบาแต่มีแรงบิดสูงทำให้เลนส์เนี่ยสามารถออกแบบได้เบา แต่ยังคงประสิทธิภาพในเรื่องการโฟกัสในเรื่องการทำงานเนี่ยเต็มที่อยู่ บนกระบอกเลนส์ก็มาพร้อมจอ OLED นะครับที่สามารถให้เราเนี่ยเลือกแสดงข้อมูลของเลนส์ได้หลายรูปแบบนะครับวงแหวนตัวนี้ก็สามารถตั้งได้ว่าเราจะใช้ในการปรับตั้งอะไรนะครับด้านนี้ก็จะมีปุ่ม Display กับปุ่ม FN สามารถเลือกได้ว่าเราจะเซตให้มันทำหน้าที่อะไร ด้านนี้ก็จะเป็นสวิตช์เลือก Auto Focus Manual แล้วก็ด้านล่างจะเป็นสวิตช์เลือกล็อกช่วงโฟกัสนะครับระหว่าง Full กับ Limit ระบบ Auto Focus นะครับ Nikon ให้ความสำคัญมากโดยใช้ Stepping Motor 2 ชุดแยกกันทำงานระหว่างการ control เลนส์ชุดหลังกับชุดหน้านะครับ Nikon เรียกระบบนี้ว่า Multi Focus นะครับเพื่อให้การทำงานเนี่ยรวดเร็วก็คือระบบ floating element นั่นเองนะครับทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดสูงไม่ว่าคุณจะโฟกัสใกล้หรือโฟกัสไกล แล้วก็ Nikon เคลมว่าอาการ focus shift เนี่ยมีน้อยมากๆ อาการ focus bleeding หรือการสูญเสียระยะโฟกัส เมื่อปรับโฟกัสระยะใกล้เนี่ยก็มีน้อยมาก ทำให้สามารถใช้ในการบันทึกภาพวิดีโอได้ดี ส่วนภาพนิ่งเนี่ยก็แน่นอนแหละครับว่าคุณประโยชน์ที่ได้ก็คือว่าเราไม่ต้องเข้าใกล้วัตถุมากนะครับ จะมีระยะ working distance ที่ห่างพอสมควรนะครับ โดยระยะโฟกัสใกล้สุดอยู่ที่ 29 เซนติเมตรนะครับ working distance ก็อยู่ที่ประมาณ 10 กว่าเซนติเมตรทำให้การทำงานเนี่ยสะดวกขึ้น อันนี้เป็นส่วนของการออกแบบนะครับ ในการลองเอาไปถ่ายภาพเนี่ยผมใช้เลนส์ตัวนี้กับกล้อง C7 เป็นหลัก โดยบันทึกเป็นไฟล์ RAW F ที่เปิดใช้เนี่ยลองหลาย F มากครับ ตั้งแต่ f 2.8 f4 5.6 แต่ที่ใช้บ่อยๆ จริงๆเนี่ยจะเป็นประมาณ f11 f16 เพราะว่าพอเราโฟกัสเข้ามาที่อัตราขยาย1:1 หรือ 1:2 เนี่ยความชัดลึกมันน้อยมากนะครับความชัดลึกมันน้อยมากๆบางทีการเปิด 2.8 เนี่ย depth มันบางเหลือเกิน ผมก็จะใช้ประมาณ f11 f16 ตรงจุดนี้นะครับที่ผม happy มาก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพอไปถึง f16 เนี่ย เลนส์ส่วนใหญ่นะครับความคมชัดจะหายไปเยอะมากนะครับแต่เลนส์ตัวนี้ความคมชัดที่ f11 ถึง 16 เนี่ย ความคมชัดยังคมกริบอยู่เลย มันให้ภาพที่รายละเอียดสูงมาก แม้จะซูมภาพขึ้นมาที่ 100% ที่ f 2.8 นะครับความคมชัดก็หายห่วงนะครับรับประกันเลยครับว่าคมกริบจริงๆที่ f 2.8 แล้วอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือ bokeh ที่ฉากหลังครับเนียนตามากส่วนที่อยู่นอกและชัดเส้นรอยต่อระหว่างส่วนสว่างกับส่วนมืดของใบไม้หรือว่า hotspot ทั้งหลายเนี่ยจะดูเนียนกว่าไร้สีเหลื่อมที่ขอบ นั่นแสดงว่า LOCA มันน้อยมากนะครับทำให้ภาพดู clean ดูสบายตากว่า และแน่นอนว่า bokeh ที่เป็นจุดสว่างต่างๆเนี่ยมันก็จะดู clean ไปด้วย มันเป็นเลนส์ที่ให้ภาพที่ใสมากนะครับในการถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยเลนส์หลายๆรุ่นจะมีปัญหาเรื่องแสงที่มันฟุ้งเข้ามาในขอบของตัว subject แต่เลนส์รุ่นนี้ไม่มีนะครับภาพยังคงใสแล้วก็เคลียร์มากทำให้สีของมันอิ่มแน่นนะครับโดยแทบจะไม่ต้องไปปรับเพิ่มในซอฟต์แวร์เลย อันนี้เป็นจุดที่ผม happy นะครับ อีกจุดหนึ่งคือระบบกันสั่นครับ ก็เคลมว่าชดเชยได้ 4.5 stop เมื่อทำงานร่วมกับกล้องไม่ว่าจะเป็น C6 II หรือ C7 เนี่ยภาพในช่องมองจะค่อนข้างนิ่งนะครับทำให้เราจัดองค์ประกอบภาพได้สบาย แล้วก็ สามารถถ่ายด้วยความเร็วชัตเตอร์ประมาณ1/60 1/125 ได้ ซึ่งปกติไม่ได้นะครับ ปกติเนี่ยครับต่อให้วัตถุอยู่นิ่งแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณถ่ายที่อัตราขยาย1ต่อ1นะครับ ความเร็วชัตเตอร์เนี่ยมันจะต้องใช้เกินประมาณ 250 ขึ้นไป แต่เลนส์ตัวนี้ผมใช้ที่ 60 ยังได้ภาพคมชัด แต่ถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยก็ประมาณ 125 ระบบโฟกัสเร็วมากดีมากนะครับ ผมจะเปิดระบบเป็น AFC เลยไม่ใช้ AFS นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยลมมันพัดแล้ว subject มันก็จะเคลื่อนไหวตลอดนะครับ กล้องมันจะสามารถ track ตามให้จุดนั้นเนี่ยอยู่ในโฟกัสได้ตลอด พอเมื่อไหร่ก็ยิง พอเมื่อไหร่ก็ยิง ภาพส่วนใหญ่นะครับคมชัดทำให้การถือถ่ายด้วยมือเนี่ยเป็นเรื่องสะดวก เพราะถ้ามัวแต่ใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยบางทีมาถ่ายแมลงถ่ายผีเสื้อมันไม่ทันนะครับบางทีมันต้อง handheld จุดนี้เป็นจุดที่น่าพอใจ ในการเอาลองเอามาถ่ายภาพ portrait นะครับบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเลนส์ portrait ชั้นยอดเลย สิ่งแรกเลยก็คือมันไม่มี distortion นะครับ distortion ไม่มีนะครับให้สัดส่วนของภาพถูกต้อง ให้ความคมชัดที่ f 2.8 แบบขุดคุ้ยรายละเอียดเต็มที่นะครับเห็นจนถึงขนตา รูขุมขนเห็นชัดเจนมาก คมไว้ก่อนนะครับจะทำให้ soft ไป soft ที่หลังได้ ส่วนที่ 2 ก็คือไม่มี CA ฉากหลังไม่มี LOCA เพราะฉะนั้นคุณจะได้ฉากหลังที่clean กว่า bokeh สวยกว่า อันนี้คือจุดเด่นที่จะมาใช้ถ่ายภาพ portrait มันก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีแหละครับว่าถ้าคุณจะเลือกเลนส์สักตัวหนึ่งอยู่ในช่วง tele ระยะกลางที่สามารถเอามาใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะมาถ่ายภาพ portrait เอามาถ่ายภาพ close up เอามาถ่ายภาพ macro นะครับตัวเดียวตัวนี้คือตอบสนองได้ทุกอย่าง มันอาจจะไม่ได้เป็นเลนส์ portrait เต็มตัว f จะไม่ได้กว้างอะไรมากมาย แต่คุณจะได้คุณภาพที่ดีเยี่ยมตั้งแต่ 2.8 แล้วละครับ แล้วก็คุณยังสามารถเอาไปถ่าย close up ได้ เช่น CU เฉพาะดวงตาของนางแบบ เฉพาะปากหรือเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับ เลนส์ portrait ทั่วๆไปทำไม่ได้นะครับ แต่เลนส์ตัวนี้เข้าใกล้ได้แล้วใกล้แล้วยังมีdetail ที่ชัดเจนด้วย มันก็เลยเป็นเลนส์อเนกประสงค์ที่ทำงานได้หลากหลายรูปแบบ แนะนำเลยครับสำหรับเลนส์ตัวนี้ มีโอกาสควรหาโอกาสไปลองครับ